สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Petr Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวกันนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข่าวใหญ่วันนี้นะครับ ก็คือทางบอร์ดบริหารเชลซีนะครับ ต้องการให้กลุ่มนักลงทุนที่จะเข้ามาเป็นเจ้าของใหม่เนี่ย ให้คำมั่นสัญญาว่าจะลงทุนเพื่อสโมสรอย่างต่ำ หนึ่งพัน ล้านปอนด์นะครับ รวมไปถึงเสี่ยหมีนะฮะมีส่วนในการเลือกผู้ชนะครั้งนี้ แล้วก็มีเรื่องสนามใหม่มาฝากกันด้วยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมก่อนละกันครับ เริ่มจากยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บใครปวดหลังปวดเอวปวดเข่าไปจัดกันได้เลยนะครับ มีสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทอง แก้กรดไหลย้อนขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อย ทักไปสั่งซื้อได้เลยนะครับ อยู่กับช่อง Petr Boat มายาวนานกว่า สาม ปีขอบคุณ Singha World of Football ด้วยนะครับ สปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของช่อง Petr Boat ไปกดไลค์แฟนเพจกันได้เลยนะครับ ก็มีคอนเทนต์มาฝากเพียบ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลไทย ฟุตบอลนอก ไปติดตาม Singha World of Football กันได้นะครับ แล้วก็ใครอยากไปดูบอลกับ Petr Boat นะครับ inbox มาสอบถามรายละเอียดได้ที่ Facebook Fanpage ได้เลยนะครับ ปิดรับสิ้นเดือนนี้แล้ว แล้วก็ เพิ่มโปรแกรมมาอีกหนึ่งนัดครับ คือเราจะไปดูลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับ เชลซีเจอกับอาร์เซนอลด้วย คือไม่ได้ดูแค่เชลซีเวสต์แฮมละ ไปดูเชลซีเจออาร์เซนอลที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วย จัดหนักจัดเต็มแน่นอนห้ามพลาดเด็ดขาด แล้วก็ฝากไปติดตามช่อง TikTok ของ Petr Boat ด้วย อันนี้ช่อง Official ของผมเองนะครับ ไม่ใช่ของแฟนคลับ อันนี้ทำขึ้นมาเอง ติดตามกันได้ เพิ่งลงคลิปวันนี้ล่าสุดไปเป็นคลิปเกี่ยวกับ Kai Havertz แบบ Exclusive เลยนะครับ ไปติดตามชมกันได้ โอเค มาเริ่มข่าวสารกันครับ เริ่มกันที่ทีมชาติก่อนละกันนะครับ เมื่อวานนี้ก็เป็นกระชับมิตรทีมชาติกันหลายคู่นะครับ เยอรมันนะครับ เปิดบ้านเจอกับอิสราเอลนะครับ แล้วก็นัดนี้ชนะไป สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ ซึ่งโอ้โห นักเตะเชลซีเนี่ยมาแบบแพ็คคู่นะครับ มาแบบแพ็คคู่เลยนะครับ ลูกแรกนะครับก็เป็นไคฮาแวร์ตซ์นะครับมงจากจังหวะเตะมุมยัดเสาแรกตรงตะข่ายนะครับ เรียกว่าไคฮาแวร์ตซ์เนี่ยยิงต่อเนื่องเลย แต่ว่าเอาจริงๆก่อนจะยิงเข้าลูกนี้ฮาแวร์ตซ์ก็มีโอกาสหลายทีอยู่นะ แต่ว่ายิงไปติดเซฟผู้รักษาประตูเมื่อวานอย่างเหนียวนะครับ แล้วก็มาได้ลูก สองศูนย์ นะครับ ฟรีคิกของอิลคายกุนโดกันเปิดเข้ามาเป็นติโมแวร์เนอร์นะครับ ชาร์จเปลี่ยนทางเล็กน้อย สองศูนย์ ครับ ยิงได้สักทีก็ดีใจกับติโมแวร์เนอร์ด้วยนะครับ อังกฤษนะครับชนะสวิตเซอร์แลนด์ไป สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ จริงๆภาพจริงเนี่ยไม่ใช่ภาพนี้นะ แต่ว่าสโมสรเอาภาพนี้มาลงนะฮะ โดนนำไปก่อนด้วยนะอังกฤษนะ แต่ว่าประตูตีเสมอเนี่ยคอนเนอร์กาลาเกอร์เด็กของเราที่ปล่อยยืมตัวไปอยู่พาเลสเนี่ยได้แอสซิสต์ด้วยนะครับ ส่งบอลมาแล้วก็เมสันเมาส์เห็นว่าเฮ้ยลุคชออยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่าว่ะ ก็เลยหลบปล่อยบอลข้ามไปเลยนะครับ แล้วก็เป็นลุคชอยิงตีเสมอก่อนที่ท้ายเกมจะมายิงชนะจากจุดโทษของแฮร์รี่เคนนะครับ เบลเยียมรอบนี้ไม่ค่อยได้เรียกตัวหลักไปครับ แต่ว่ามหาเทพของเรายังยิงครับ มิชีบาชัวยี่นะครับ ยิงประตูได้ก็เสมอไอร์แลนด์ไป สองสอง นะครับ ทีมชาติสเปนนะครับ เมื่อวานก็มีแข่งขันเหมือนกันชนะแอลเบเนีย สองหนึ่ง มาโกสอลอนโซลงเล่นเป็นตัวจริงด้วยนะครับ นี่คือผลทีมชาตินะ ทีนี้ครับเรามาเข้าสู่เรื่องของเชลซี แบบจัดหนักจัดเต็มกันนะครับ อันนี้เป็นภาพจิ้นเล็กๆน้อยๆนะครับ เห็นคอนเนอร์กาลาเกอร์ฟอร์มดีใช่ไหมดิคแคนไรส์อยู่เวสต์แฮมฟอร์มดี คนอยากเห็นมิดฟิลด์ในอนาคตแบบนี้ครับ <laughs> กาลาเกอร์ดิคแคนไรส์และเมสันเมาส์ถามว่า มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ไหม มันไม่แน่นะ เพราะกาลาเกอร์ยังอยู่ในมือของเรา เมสันเมาส์ก็เป็นตัวหลักของเรา ดิคแคนไรส์ก็มีข่าวกับเราต่อเนื่อง บางทีในอนาคต สามสี่ ปีข้างหน้า นี่อาจจะเป็นเซตสามมิดฟิลด์ของเราก็ได้ ในช่วงเวลาที่ถ้าในอนาคตก็องเต้อายุเยอะขึ้น จอร์จินโญ่ โควาซิชอายุเยอะขึ้น อาจจะเป็นเซตนี้ก็เป็นได้นะครับ มาดูเรื่องเจ้าของใหม่กันหน่อย นะครับ วันนี้โอ้โหสื่อดังสื่อคุณภาพมาแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับเริ่มกันที่ Sky Sport ครับ โดยนักข่าวมาร์ค คลายแมนนะฮะ คนนี้พักหลังรายงานแม่นอยู่เหมือนกันนะ เออ ถือว่าสร้างชื่อได้ดีนะครับ Sky Sport บอกว่ากลุ่มที่ผ่านเข้ารอบมา สี่ กลุ่มสุดท้ายนะครับ ในการลุ้นเป็นเจ้าของเชลซีเป็น สี่ ตัวเต็งสุดท้ายเนี่ย ต้องรับปากกับสโมสรนะครับ ว่าจะลงทุนเพิ่มเติมอย่างน้อย หนึ่งพัน ล้านปอนด์ ฟังไม่ผิดนะฮะหนึ่งพัน ล้านปอนด์นะครับ เพื่ออะไร เพื่อสนามใหม่นะครับ เพื่อซื้อนักเตะ แล้วก็พัฒนาด้านอื่นๆ เพื่อให้เชลซียังเป็นทีมที่สู้ แล้วก็แข่งขันในระดับพรีเมียร์ลีก แล้วก็ในระดับยุโรปได้ต่อไปนะครับ สาเหตุที่เชลซีต้องการให้สัญญาแบบนี้นะครับ เพราะว่าบอร์ดบริหารของทีมเนี่ยอยากจะให้มั่นใจว่าเจ้าของใหม่จะพาทีมไปในทิศทางแบบเดียวกับที่โรมัน อับราโมวิชเคยทำ ซึ่งคาดว่ากลุ่มที่ผ่านเข้ามาในรอบ สี่ กลุ่มสุดท้ายเนี่ยจะมีเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับในการเสนอแผนงานหนสุดท้าย เพื่อให้เชลซีเลือกว่าใครจะเป็นผู้ชนะ อารมณ์เหมือนมีสอบรอบสองครับ รอบแรกคุณผ่านมาแล้ว คราวนี้คือสอบรอบสอง ซึ่งเป็นรอบสุดท้าย และเมื่อเลือกเสร็จสิ้นเชลซีจะยื่นขอใบอนุญาตจากทางรัฐบาล เพื่อให้เสร็จสิ้นการเทคโอเวอร์แบบ Official นะ ช้าสุดสิ้นเดือนเมษายน อันนี้คือช้าสุดแล้วนะครับ Sky Sport ยังยืนยันด้วยครับว่าเป็นความจริงที่เชลซีนะได้รับอนุญาตจากรัฐบาลให้ของเงิน สามสิบ ล้านปอนด์จากบริษัทแม่ได้ บริษัทแม่ของเชลซีก็คือ Ford Stamp นะครับ เจ้าของคือโรมัน อับราโมวิช ขอมาทำไม ขอมาเพื่อประคองการเงินของทีมเอาไว้ก่อนนะครับ ไม่ให้ทีมวิกฤต ไม่ให้ทีมล้มละลาย สามารถจัดการนู่นนี่ค่าหน่งค่าเหนื่อยอะไรพวกนี้ได้ ซึ่งโอ้โหจุดนี้ยอมรับว่ะ พอมันยืนยันอีกสื่อหนึ่งว่าเป็นเรื่องจริงเนี่ย คือเสี่ยหมีโคตรใจเลยนะ เสี่ยหมีไม่เอาหนี้สักปอนด์นะ ขายสโมสรรอบนี้อาจไม่ได้เงินกลับมาสักปอนด์ด้วย แถมเห็นเชลซีวิกฤต ให้กู้เงินเพิ่มอีก สามสิบ ล้านปอนด์ด้วยครับ โอ้โห อันนี้คือโคตรใจนะครับ นับถือใจโรมัน อับราโมวิชจริงๆนะครับ ทีนี้ครับ ข้อมูลจากมาร์ค คลายแมนเจ้าเดียวไม่พอครับ เรามีตัวพ่อมาด้วยครับ ก็คือแมตต์ลอนะครับ แมตต์ลอก็รายงานเกี่ยวกับเรื่องคำมั่นสัญญาอันนี้เหมือนกันนะครับ ข้อมูลตรงกันเลยครับ แมตต์ลอบอกว่าผู้ชนะการประมูลเชลซีจะต้องลงทุนเพิ่มเติม หนึ่งพัน ล้านปอนด์จริงๆนะ แต่ด้วยการที่มีข้อผูกมัดตรงนี้ คาดว่าธนาคารเรนนะครับที่เป็นตัวแทนฝ่ายขายสโมสรเชลซีจะได้รับค่าคอมมิชชั่นหรือส่วนแบ่งการขายเชลซีเพิ่มไปด้วย นะครับ เรียกว่าค่าเทคโอเวอร์เนี่ย ประมาณ สองพันห้าร้อย ล้านปอนด์และเงินลงทุนอย่างต่ำอีก หนึ่งพัน ล้านปอนด์รวมแล้วเนี่ย เจ้าของใหม่ไม่ทราบละว่าจะเป็นใครแต่เขาต้องจ่ายเงินอย่างน้อยนะฮะ สามพันห้าร้อย ล้านปอนด์นะครับ ซึ่ง สองพันห้าร้อย คือค่าซื้อ และไอ้ค่าซื้อเดี๋ยวแบ่งช่วยการกุศลบ้าง เข้ากองกลางบ้าง แบ่งเป็นค่าคอมมิชชั่นให้กับธนาคารเรนบ้าง และอีก หนึ่งพัน เอามาลงทุนกับสโมสรเชลซี นะครับ ซึ่งมันไม่ใช่ว่า เฮ้ย เออ เดี๋ยว อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะช่วย เรารับปากปากเปล่าแบบนั้นนะครับ อันนั้นไม่ใช่แบบนั้น คือเหมือนกับว่าสิ่งที่เชลซีขอจากว่าที่เจ้าของใหม่ คือต้องเป็นแบบหลักประกันชัดเจนนะครับ อารมณ์เหมือนกับสัญญาแบบชัดเจนว่าต้องลงทุนจริงๆ เพราะไอ้เงิน หนึ่งพัน ล้านปอนด์เหมือนที่ผมบอกไป มันไม่ใช่แค่คำพูดปากเปล่า แต่มันจะนับรวมไปในงบประมาณซื้อทีม ซึ่ง สองพันห้าร้อย บวก หนึ่งพัน เดี๋ยวต้องแบ่งค่าคอมมิชชั่นให้กับธนาคารเรนด้วย ธนาคารเรนจะไม่ใช่แค่ค่าคอมมิชชั่น สองพันห้าร้อย อย่างเดียว นับรวม หนึ่งพัน อันนี้เข้ามาด้วย และ หนึ่งพัน อันนี้คือ อย่างต่ำนะครับ อย่างต่ำนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ผมว่ารับประกันได้อย่างหนึ่งก็คือเจ้าของใหม่มา เดี๋ยวคุณได้เห็นสนามใหม่แน่นะครับ จะเป็นการ renovate หรือสร้างใหม่เดี๋ยวรอ confirm อีกทีหนึ่ง แต่เป็นสนามแบบโฉมใหม่แน่นอน และเงินซื้อนักเตะเนี่ย อนาคตระยะยาวเป็นไงไม่รู้ แต่ปีแรกๆคุณเห็นแน่นะครับ การลงทุนต่างๆได้เห็นแน่จากกลุ่มเจ้าของใหม่ เพราะว่าบอร์ดเชลซีต้องการทำยังไงก็ได้เพื่อให้การันตีว่าคุณเข้ามาคุณลงทุนคุณพัฒนาทีมต่อไปในอนาคตจริงๆนะครับ ข้อมูลยังตรงกันอีกครับ แมตต์ลอบอกว่า สี่ ผู้เข้ารอบสุดท้าย จะมีโอกาสได้ปรับปรุงข้อเสนอตัวเองอีกรอบเพื่อชนะใจบอร์ดบริหารเชลซี ซึ่งนอกจากคำสัญญาว่าจะสร้างสนามว่าจะเสริมทัพซื้อนักเตะแล้ว เขาบอกว่าเงินต้นนะ เงินในการประมูลนะครับ มันอาจจะเพิ่มมากกว่า สองพันห้าร้อย ล้านปอนด์ได้ด้วยนะครับ ก็คือแบบอ่าโอเค พร้อมที่จะปรับปรุงทุกอย่าง พร้อมเพิ่มข้อเสนอให้ด้วย อันนี้มีโอกาสที่มันจะมากกว่า สองพันห้าร้อย ล้านปอนด์สำหรับเงินต้นนะ ว่ากันว่า สี่ ผู้ผ่านการคัดเลือกนะครับ จะมีโอกาสได้เจอกับทีมงานของเชลซีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบรูซบัค ยูจินีเทเนนบอม มาริน่ากรานอฟสกายา และโทมัสทูเคิล นะครับ เพื่อสรุปความมั่นคงทางการเงินและวิสัยทัศน์ของสโมสรนะครับ อารมณ์ประมาณว่า กว่าจะผ่านเข้ามาสู่รอบนี้มันไม่ง่าย และพอผ่านเข้ามาคุณจะมีโอกาสได้เจอกับบรรดาทีมงานของเชลซี ทั้งทีมงานในสนามอย่างทูเคิล แล้วก็ทีมงานนอกสนามอย่างพวกผู้บริหารต่างๆนะครับ ซึ่งทีมงานของเชลซีก็จะคอยดูว่าเฮ้ยใครเหมาะสมที่สุดที่จะเป็นเจ้าของเชลซี แล้วค่อยส่งชื่อให้ทางรัฐบาลนะครับ แต่แมตต์ลอบอกเลยครับว่ากรณีของกลุ่มริกเกสเนี่ยที่มีประเด็นเรื่องเหยียดแบบโคตรๆเหยียดทุกอย่าง เหยียดผิว เหยียดเพศ เหยียดเชื้อชาติ เหยียดศาสนา เหยียดแม่งทุกอย่างนะฮะเขาบอกว่า โดนต่อต้านหนักจริงๆนะครับ และแม้กลุ่มริกเกสจะเงินถึงนะครับ แต่แมตต์ลอเสริมเลยว่าผู้ชนะ ในการเป็นเจ้าของเชลซีจะไม่ได้วัดแค่ใครข้อเสนอเยอะสุดเพียงอย่างเดียว เพราะความเห็นของแฟนบอลจะเอามาพิจารณาด้วย เพราะฉะนั้นแม้กลุ่มริกเกสจะเงินถึง แต่ในเมื่อแฟนบอลแอนตี้แฟนบอลต่อต้าน แมตต์ลอก็บอกเลยว่าบอร์ดเชลซีน่าจะมองว่าโอกาส ที่จะเป็นเจ้าของใหม่เชลซียากมาก ยากมากเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ แล้วก็พอพูดถึงตระกูลริกเกสแล้วเนี่ย ผมต้องให้ดูอันนี้ครับ ตอนนี้คืออยู่ในช่วงขุดข้อมูลเก่าๆมากันเพียบเลยครับ คือเดิมทีแฟนบอลก็อคติกลุ่มริกเกสกันอยู่แล้ว เพราะเหยียดกระจุยไง ล่าสุดไปขุดข้อมูลเก่า สอง ปีก่อนอีกด้วยนะครับ ซึ่งหัวหลักของพวกเขาอย่างทอมริกเกสเคยพูดว่าต้องลดต้นทุนทีมชิคาโกคับส์ทีมเบสบอลในสหรัฐที่เขาเป็นเจ้าของอยู่นะฮะ เพราะว่ามันมีผลต่อเนื่องมาจากโควิด สิบเก้า นะครับ ก็รายได้ขาดไปเยอะ เรียกว่าลดนู่นลดนี่พนักงานเงินก็ลดบางคนเลิกจ้าง แต่ที่คนชิคาโกสงสัยมาจนถึงตอนนี้ก็คือ บริหารทีมเบสบอลแบบเหมือนให้รัดเข็มขัด แต่ไปเอาเงิน สองพัน กว่าล้านปอนด์มาซื้อเชลซีจากไหน แสดงให้เห็นว่าคุณไม่ให้ใจกับทีมเลยนี่นามาสายธุรกิจจ๋าเงินจ๋าปากบอกว่าต้องรัดเข็มขัดงบไม่ค่อยมีแต่มีเงิน สองพัน กว่าล้านปอนด์มาซื้อเชลซีได้นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็กังวลกันว่าเดี๋ยวในอนาคตถ้าได้เป็นเจ้าของเชลซีเนี่ยก็มีโอกาสที่จะแบบมาแนวปริงมาแนวสูบแบบนี้อีกนะครับคือริกเกสเนี่ยไม่ได้มีปัญหาแค่เรื่องเหยียดอย่างเดียวเรื่องการบริหารก็ไม่ค่อยดีด้วยไม่ค่อยดีด้วยครับอันนี้คือประเด็นหลักที่กำลังพูดถึงณตอนนี้นะครับทีนี้ครับมาดูกันที่ข่าวจาก The Times นะฮะก็เมื่อวานนี้ Petr Boat แจ้งให้ทราบไปแล้วครับว่าช่วง Take Over สโมสรครั้งนี้โอ้โห The Times Top Form นักข่าวสร้างชื่อเยอะเช่นมาร์ตินซิกเลอร์แมตต์ลอตันโอ้โหมากันเพียบเลยนะครับสร้างชื่อกันเยอะผมก็เลยรู้สึกว่า The Times เป็นสื่อหนึ่งที่ถ้าเกิดคุณอยากอ่านข่าวแล้วก็คอลัมน์แบบเต็มๆของเขาอะต้องเสียเงินอ่านเหมือน Telegraph เหมือน The Athletic ยู เค แล้วผมมองว่าข้อมูลหลายอย่างมันสำคัญแล้วบางอันน่ะ Telegraph กับ Athletic ไม่มีอ่ะผมยอมจ่ายนะครับยอมควักเงินเจ็บแต่จบแฟนเชลซีช่อง Peter Boat ต้องได้ทราบข้อมูลแบบโคตร Exclusive ที่สุดแล้วพอสมัครปุ๊บโอ้วันนี้ข้อมูล Exclusive จาก The Times จัดมาให้สองข่าวนะครับเออจัดมาให้สองข่าวแบบเน้นๆนะครับเดี๋ยวรอรอฟังกันเอาข่าวแรกก่อนนะครับข่าวแรกนะฮะมาจากโดมินิกโอคอนเนลเป็นนักข่าวของ The Times เนี่ยเขาบอกว่าแม้เบื้องต้นกระบวนการขายสโมสรในรอบแรกจะเป็นการคัดระหว่างธนาคารเรนกับบอร์ดบริหารของเชลซีนะครับแต่อย่างไรก็ตามโอคอนเนลบอกว่าเบื้องหลังจริงๆแล้วโรมันอับราโมวิชก็มีส่วนอันที่จริงเนี่ยรัฐบาลสั่งห้ามไม่ให้เสี่ยหมีมีส่วนเกี่ยวข้องแล้วโดนคว่ำบาตรไปแล้วตามหลักแล้วเนี่ยคือโดนถอดออกจากการเป็นเจ้าของสโมสรแล้วด้วยแต่อย่างไรก็ตามครับ The Times บอกว่าอันที่จริงเบื้องหลังคือเสี่ยหมีก็ยังมีส่วนช่วยตัดสินใจอยู่นะคือมันไม่มีหลักฐานนี่ว่าเออไปคุยกับเสี่ยหมีเบื้องหลังไม่มีไม่มีหลักฐานซะหน่อยแล้วก็เสี่ยหมีอ่ะไม่อยากให้สโมสรที่เขาสร้างมากับมืออ่ะสิบเก้าปีเนี่ยต้องตกไปอยู่กับเจ้าของรายใหม่ที่ไม่ดีดังนั้นต่อให้การมีส่วนเบื้องหลังเนี่ยมันจะไม่ถูกต้องแต่ The Times บอกเลยว่ายืนยันได้เลยว่าผู้ชนะการประมูลรายสุดท้ายเนี่ยโรมันอับราโมวิชจะมีส่วนในการตัดสินใจแน่นอนครับคือไม่ใช่แค่บอร์ดบริหารอย่างเดียวคือในแง่ของการออกสื่อเนี่ยก็คือบอร์ดบริหารชุดปัจจุบันแต่ The Times บอกว่าเสี่ยหมีมีส่วนช่วยตัดสินใจแน่นอนมีส่วนในการเลือกผู้ชนะแน่นอนนะครับ The Times ยังบอกอีกว่าอันที่จริงเนี่ยแผลจากการที่เสี่ยหมีโดนคว่ำบาตรเนี่ยมันมีช่องว่างให้นักการเมืองโจมตีเชลซีได้เยอะโดยเฉพาะการที่เสี่ยหมีอ่ะยกหนี้ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านปอนด์ให้นะครับมีหลายสโมสรไม่พอใจนะครับเกี่ยวกับการยกหนี้ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านปอนด์ให้เนี่ยเพราะว่าเฮ้ยโหมันเหมือนเป็นการแบบทีมอื่นไม่ได้เปรียบเหมือนเชลซีในจุดนี้ไงคนใหม่เข้ามาไม่ต้องใช้หนี้อะไรเลยแต่ The Times บอกว่าท้ายที่สุดต่อให้คนโวยวายเยอะนะแต่พวกบรรดา นักการเมือง จะไม่เข้ามายุ่งเรื่องนี้ จะไม่เข้ามาเล่นงานเชลซีเรื่องนี้ ที่ผ่านมานักการเมืองเล่นงานเสี่ยหมีไปเยอะ แต่ไอ้เรื่อง หนี้ พันห้าร้อย ล้านปอนด์เขาบอกว่าจะไม่เข้ามายุ่งเรื่องนี้ เพราะอะไร เดี๋ยวมันจะทำให้การเทคโอเวอร์เชลซีล่าช้า และถ้าเกิดมันล่าช้านักการเมืองเข้ามายุ่ง เตรียมโดนแฟนบอลประท้วงยับได้เลยครับ เออ อันนี้เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องงบ พันห้าร้อย ล้านปอนด์ที่ เชลซีเป็นหนี้เสี่ยหมีและเสี่ยหมีไม่เอาคืนสักปอนด์เนี่ยเขาบอกว่า แก๊งนักการเมืองที่เคยแบบอคติเชลซีหรืออคติเสี่ยหมีจะไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ แล้วก็มีข้อมูลอันนี้อีกครับจาก The Times เช่นกันครับ อันนี้ก็โอ้โห สมัครปุ๊บคุ้มปั๊บนะฮะ นักข่าวโอลิเวอร์ชานะครับ ก็มีการลงพื้นที่สัมภาษณ์คนใกล้ชิดกับกลุ่มทุนของท็อดโบลี่ ท็อดโบลี่ก็คือตัวเต็งนะครับ เป็นเต็งหนึ่งแหละ คือก็ยังไม่ชัวร์นะ ว่าจะได้เป็นเจ้าของเชลซีจริงๆหรือเปล่า แต่เป็นเต็งหนึ่งเลยนะครับ ท็อดโบลี่ที่จะได้เป็นเจ้าของสโมสรคนใหม่ของเชลซี ย้ำว่าเต็งหนึ่งแต่ยังไม่ confirm ซึ่ง เขาเขียนข้อมูลแล้วก็ลงพื้นที่สัมภาษณ์นะฮะ เน้นไปที่คนนี้ครับ โจนาธานโกสตีน คนที่เป็นแฟนไก่ตัวยง นะครับ ในทีมของโบลี่ สรุปแล้วเขาเป็นยังไง เออ คือหลายคนก็แบบ จริงๆกลุ่มโบลี่เนี่ย โปรเจกต์ใช่ งบประมาณมีแต่ ดันมีโกสตีนอยู่ในกลุ่มที่เป็นแฟนสเปอร์เนี่ย มันจะ มันจะ work จริงหรอ เออ เขากลัวเรื่องนี้กัน แล้วก็ The Times ไปได้ข้อมูลในแบบที่สื่ออื่นไม่มีเลยครับ สื่ออื่นไม่มีเลยแต่ The Times มีนะครับ เขาบอกว่า โกสตีนถือว่าร่ำรวยทีเดียวครับ เป็นเจ้าของทั้งร้านอาหาร สนามกอล์ฟ และอีกหลายอย่างที่ใหญ่โตในลอนดอน ปัจจุบันอายุ ห้าสิบห้า ปี เป็นแฟนสเปอร์นะ แต่เมื่อโดนถามถึง ตามหลักความเป็นจริงว่าทีมที่แกร่งและทีมที่ใหญ่สุดในอังกฤษเนี่ย มองว่าเป็นใครบ้าง โกสตีนบอกว่า เชลซี ลิเวอร์พูล แมนซิตี้ และแมนยู คือแบรนด์ใหญ่สุดในพรีเมียร์ลีก ไม่มีใครเทียบได้ เชลซีต้องรักษาแบรนด์แบบนี้เอาไว้ต่อไป ซึ่งตัวของท็อดโบลี่มีจุดยืนชัดเจนว่า ถ้าได้เป็นเจ้าของเชลซีคนใหม่ ต้องชนะ ต้องแชมป์ เขาเคยทำแบบนี้ได้ที่ Los Angeles Dodgers ทีมเบสบอล และเขาจะทำแบบนั้นที่เชลซีนะครับ ซึ่งพอถามว่าแบรนด์ใหญ่สุดของอังกฤษมีใคร ไม่พูดถึงสเปอร์เลยนะ ก็คงแบบ <laughs> ถ้าพูดถึงสเปอร์เดี๋ยวคงดราม่านะครับ โกสตีนบอกว่าคือเชลซี ลิเวอร์พูล แมนซิตี้ แมนยู มีแค่สี่ทีมที่เป็นแบรนด์ใหญ่สุด แล้วก็บอกเลยว่าท็อดโบลี่เข้ามา เขามีความกระหาย มี passion ที่จะเป็นผู้ชนะนะครับ แล้วก็มีคนใกล้ชิดกับโกสตีนรายหนึ่งครับที่ The Times ไปลงพื้นที่สัมภาษณ์มาเป็นแหล่งข่าววงใน เขาบอกว่าตัวของโกสตีนเนี่ย เป็นคนที่ตรงไปตรงมานะ ฉลาดเป็นกรด ทำงานหนักมาก ตัวแหล่งข่าวคนนี้เขาบอกว่าเขาไม่รู้หรอกว่าเรื่องฟุตบอลมันเป็นยังไง ไม่รู้ด้วยว่ามันจะทำกำไรได้มากน้อยขนาดไหน แต่ที่รู้ก็คือ ถ้าถ้าโจนาธานโกสตีนคนนี้ทำอะไร เขาทำแบบจริงจังกับเรื่องนั้นมากนะครับ ก็พยายามจะสื่อว่าให้เบาใจได้ว่าอ่าโอเค อาจจะเป็นแฟนสเปอร์ แต่ว่าถ้าเกิดเขาทำงานจริงๆ เขาแยกแยะได้นะครับ แล้วก็โฟกัสกับเรื่องนั้นเรื่องใดเรื่องหนึ่งเพียงอย่างเดียว สาเหตุที่ท็อดโบลี่ต้องเอาโจนาธานโกสตีนเข้ามาอยู่ในทีม นะครับ เพราะมันจะเป็นแฟนไก่ แต่นี่คือโคตรเซียนเรื่องการก่อสร้าง จะบอกว่าเซียนที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ เซียนยิ่งกว่านิกแคนดี้ครับ รวยกว่านิกแคนดี้ประมาณ แปด เท่า แล้วก็เหมาะกับแผนพัฒนาสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับ จะเปลี่ยนจาก สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อย ที่นั่ง เป็น หกหมื่น ที่นั่ง ซึ่งตัวของเขาได้เริ่มคุยเรื่องนี้ไปแล้วด้วยครับ อันนี้คือยังไม่ได้เป็นเจ้าของนะ แต่เริ่มคุยเรื่องสนามใหม่ไปแล้วด้วย โกสตีนให้สัมภาษณ์บอกว่าเราจะทำงานกับเดวิดฮิกกี้ อดีตผู้อำนวยการของโครงการสร้างสนามแห่งนี้ และสถาปนิกอย่างจาเน็ตแมรี่สมิธที่เป็นคนออกแบบสนามเบสบอลในรัฐแมรี่แลนด์ เราต้องจริงจัง เราจะทำการตัดสินใจสำคัญบางอย่าง ซึ่งใบอนุญาตสร้างสนามเก่าของเชลซีเนี่ยมันหมดอายุไปแล้ว ดังนั้นเดี๋ยวเราต้องคุยกับสภาเมือง คุยกับสสท้องถิ่น คุยกับเจ้าของสนามกลุ่ม ซี พี โอ คุยกับฐานแฟนบอล มันมีงานที่ใหญ่แล้วก็ต้องทำอยู่ แต่เราจะทำให้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นอันนี้คือเขาคุยไปแล้วนะครับ นี่คือยังไม่ได้เป็นเจ้าของใหม่ด้วย แต่ลงมือคุยเรียบร้อยแล้ว มันก็พอจะเป็นการให้คำตอบได้นะครับว่า เนี่ยคือสาเหตุที่ผมว่าท็อดโบลี่ก็รู้ว่าโจนาธานโกสตีนเป็นแฟนสเปอร์ แต่เอาเข้ามาเพราะอะไร เอาเข้ามาเพื่อดูแลการก่อสร้างล้วนๆนะครับ ดูแลเรื่องนี้ล้วนๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมันมาอีทรงเนี้ย ผมก็ถ้าให้ดูตามนี้นะ ปีนี้มันคงยังไม่ได้สร้าง แต่ฤดูกาลหน้าคงคุยเรื่องแผนสนามใหม่แบบจริงๆจังๆแล้ว ยังไม่ยืนยันว่าทุบสร้างใหม่หรือว่าเป็นการ renovate แต่ว่าอย่าดูถูกคำว่า renovate นะครับ ขนาดซานติอาโกเบนาเบล renovate ยังเทพได้นะครับ มันก็ต้องดูไปก่อน แต่ว่า จะหรูแล้วก็จุได้ หกหมื่น กว่าที่นั่งแน่นอน ซึ่งดูแล้วบางทีฤดูกาลหน้าอาจเป็นฤดูกาลสุดท้ายที่ใช้สแตมฟอร์ดบริดจ์แบบดั้งเดิมอันเนี้ย นะครับ อาจเป็นฤดูกาลสุดท้ายแล้ว เออ ใครอยากไปเหยียบสักครั้งสแตมฟอร์ดบริดจ์แบบ original แบบเนี้ย ไปดูบอลกับพีเตอร์โวได้ นะครับ แล้วก็ The Times ยังบอกด้วยนะครับว่า พอโกสตีนเขามีแผนก่อสร้างล้วนๆ พัฒนาแนวนี้ล้วนๆเนี่ย ทางท็อดโบลี่เลยต้องไปเอาแดเนียลฟิคเคิลสตีนที่เป็นแฟนเชลซี เข้ามาคอยให้คำปรึกษาในมุมมองของแฟนเชลซีอีกคนหนึ่งด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม The Times บอกว่าแม้ตอนนี้กลุ่มของท็อดโบลี่จะเป็นตัวเต็ง แต่เขาบอกว่าอย่าประมาทกลุ่มของเซอร์มาร์ตินโบรตัน เพราะเช็คตามกฎมาแล้ว ต่อให้เงินทุนของกลุ่มโบรตันจะเป็นหุ้นส่วนคริสตัลพาเลซแต่ยังเทคโอเวอร์ได้นะ คือถ้า take ผ่านจะเริ่มกระบวนการขายหุ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของพาเลซทันที ซึ่งอาจทำให้ประธานสโมสรพาเลซไม่พอใจหรอก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าตอนนี้เหมือนโฟกัสไปที่เชลซีมากกว่าแล้ว เพราะฉะนั้นฝั่งของโบรตันตอนนี้คือเป็นเต็งสองเลยก็ว่าได้ เออ นะครับ ก็ติดตามกันต่อไปนะครับ นี่คือข่าวสารที่ Petr Boat นำมาฝากให้แบบน้ำหนาไม่ใช่น้ำสิ เอามาฝากแบบเนื้อๆจัดเต็มวันนี้เลยก็เดี๋ยวอนาคตข้อมูล Exclusive จาก Telegraph The Times The Athletic ยู เค ถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมเอามาฝากให้แบบต่อเนื่อง ผมเห็นใน The Athletic ยู เค เขียนเรื่องสนามใหม่แบบยาวโคตร ยาวแบบนึกว่าเป็นหนังสือมาแล้ว เรื่องหนึ่งเดี๋ยวผมขอหาเวลาแปลหน่อยแล้วเดี๋ยวเอามาไลฟ์แยกให้ชัดเจนเกี่ยวกับแผนสนามใหม่ของเชลซีว่าสร้างตรงไหนโครงสร้างเป็นยังไงเดี๋ยวรอชมกันได้ในอนาคตนะฮะ ก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์อีกครั้งหนึ่งครับ ทั้งทาง Singha World of Football นะครับ ไปติดตามแฟนเพจกันได้เลยนะครับ แล้วก็ยาแก้ปวดเมื่อยกระเบนเหน็บนะฮะ กับสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทอง ใครอยากไปดูบอลกับ Petr Boat ก็จัดไปนะครับ ก็เพิ่มโปรแกรมมาแล้วด้วยไปดูเชลซีเจอกับอาร์เซนอลแล้วก็ฝากไปติดตาม TikTok ของ Petr Boat ด้วยนะครับ search ตามนี้เลย Petr Boat นะครับ ช่วงนี้ Petr Boat ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเดินทางไปเชียงใหม่แล้ว หลังจากนี้ก็จะจัดรายการจากเชียงใหม่นะครับ ไปคุยกับ Organize เรื่องงานแต่งด้วยนะครับ Petr Boat ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย